วิดีโอ วิดีโอ
สวัสดีค่ะ เล่นเป็นนางซินค่ะ อันแนะนำตัวกับกล้องเล่นเป็นอะไร
แนะนำตัวหน่อยพูดอะไรหน่อยครับ
พี่น้อยบอกแดงค่ะ อ่ะแนะนำตัวพี่จอย วิดีโอวิดีโอพี่จอยวิดีโอ
วิดีโอ
ค่ะ
อลิซาเบธค่ะไม่เป็นแม่ใจร้ายค่ะคอยดูบทบาทนะคะ สมจริงแค่ไหน
เลยอ่ะ
ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
สวัสดี
มองไม่เห็นดำ
เออวันนี้เราเป็นทอนะ
<laughs> วิดีโอครับ <laughs> พูดอะไรหน่อยครับ
เมาแล้ว
เมาแล้ว <laughs>